สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ท่านผู้ชมครับ จากข้อเสนอแนะความคิดของแฟนรายการที่อยากจะให้เกาะกลางถนนเป็นเกาะกินได้ ผมเสนอแนะว่าควรจะปลูก พืชผัก กึ่งล้มลุกนะฮะยกตัวอย่างกะเพราโหระพายี่ลาใบแมงลักนะฮะรวมไปถึงตะไคร้ ถ้าถามว่าเราจะปลูกผักสวนครัวด้วยได้ไหม นะผักล้มลุกนี่แหละ นะได้ครับท่านผู้ชมครับตัวอย่างเช่น ล็อกนี้เราปลูกพริก ปลูกมะเขือ หรือแม้แต่เกาะกลางถนนบางเกาะเราต้องการทำให้เป็นซุ้มสวย ท่านก็ทำซุ้มเลย อาจจะเป็นซุ้มมะละ บวบ นะหรือถั่วฝักยาว นะครับก็ได้ แต่ถ้าจะปลูกครั้งหนึ่งแล้วก็กินกันได้นานเลยนะครับเพราะว่าหลายปีกว่าจะรื้อแปลงสักครั้งก็อย่างเช่นถั่วพู ท่านจะขึ้นเป็นเกาะเป็นซุ้มลักษณะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ได้หมด นะฮะและก็มีการวางระบบน้ำ นะครับมีการวางระบบน้ำเปิดก๊อกอย่างเดียวน้ำก็ ไหลแต่สำคัญทั้งหมดเนี่ยนะครับ การเตรียมดินต้องไม่ใช่เอาดินอย่างที่ เจ้าหน้าที่เขามาใส่นะปัจจุบันแล้วมาปลูกนะไม่ได้นะ ท่านจะต้องใช้ดินผสมครับ ดินผสมก็คือควรจะประกอบไปด้วยดินหนึ่งส่วนปลอดโรคปลอดเชื้อด้วยนะ ดินแล้วก็ต่อมาก็อาจจะมี ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนอาจจะมีกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวสับหนึ่งส่วนอันนี้เพื่อจะอุ้มอมความชื้นไว้ได้ดีนี่เราก็ผสมคลุกเคล้าทั้งเกาะเลยครับแล้วเราก็ปลูกไป ทีนี้กรณีไม้ผล ถ้าเป็นไม้ผล ผมแนะนำว่าควรเป็นไม้ผลขนาดเล็ก นะฮะแล้วก็มีการตัดแต่งอยู่เสมอ เพื่อการออกลูกออกผลเช่นอะไรครับ เช่นฝรั่ง นี่แหละครับกิมจูเนี่ยได้เลย ใส่เข้าไปเลยครับระยะ2เมตรคูณ2เมตรนะฮะ ปลูกได้เลยครับ จะเป็นฝรั่งก็ดี กล้วย ถ้ากล้วยได้ไหม ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับเพียงแต่ว่าเลือกกล้วยที่ ย่อมๆหน่อยนะฮะจะเป็นเล็บมือนางจะเป็นกล้วยน้ำว้าทรงเตี้ยๆหน่อยนะครับถ้าเป็นกล้วยหอมนี่อาจจะมโหระทึกแล้วก็ต้องค้ำกันวุ่นวายอาจจะเกะกะ นะครับอย่างนั้น ก็ได้เหมือนกัน นะครับนี่ก็เป็นไม้ผลที่สามารถที่จะปลูกได้มะละกอได้ไหมครับได้แต่ต้องจัดระบบระบายน้ำให้ดี นะเพราะไม่งั้นน้ำมันจะขังอยู่กลางเกาะแล้วมะละกอจะอยู่ไม่ไหวแต่ทั้งหมดเนี่ยสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าตัวชุมชนน่ะ ต้องร่วมกันทำ คนเดียวทำไม่ได้ นะเพราะว่ามันจะเกิดการลักขโมยกัน และเมื่อได้มาก็มีการจัดสรรปันส่วนอย่างถูกต้อง อันนี้ดีมากท่านผู้ชมครับผมพูดเสมอบอกว่า ในทุกชุมชนเนี่ยควรจะทำโครงการที่เรียกว่าโครงการถนนกินได้ ถนนแค ถนนกระถินถนนขี้เหล็กนะฮะ แล้วเวลาปลูกเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องแยกนะว่าอันนี้เป็นไม้ผลบางเกาะ อาจจะผสมผสานเช่นฝรั่งยังไม่โต นะมะละกอยังไม่โต เราก็ปลูกสะระแหน่คลุมไปเลยครับ นะปลูกสะระแหน่คลุม พื้นไปเลยหรือจะมีผักบุ้งจีนอะไรที่ปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวไปในวันข้างหน้าอย่างนั้นก็ได้เรียกว่าเป็นเกาะผสมผสานแต่ต้องผสมผสานให้ดีครับถ้าดูแลไม่เป็นก็มันก็จะกลายเป็นไม่สวยงามเท่าที่ควรจะเป็นนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือแนวคิดของท่านที่ผมมาขยายความและเห็นด้วยอย่างยิ่งขอปรบมือให้ท่านครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด